เช้าก็ได้กาแฟนะครับ ขนมปังนะครับ นี่เลย เดี๋ยวพาไปชม ตอนนี้เรามากันหลังบ้านนะครับ นี่เลยมันของเรา ทำเป็นชิ้นๆท่อนๆนะครับ นี่ สีม่วงสวยเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศหลังบ้านนะครับ ใช้เตาฟืนอัดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันดำอยู่แล้วหม้อ นี่ครับ มะยมนะครับหล่น เยอะมาก โอ้นี่ หล่นทิ้งเยอะมากเลย กินไม่หมด นี่ตะไคร้เรา ปลูกตรงนี้เลย เพราะว่าปลูกข้างล่าง ไก่มันเขี่ยกระจุยกระจาย ได้กินแล้ว ปลูกแป๊บเดียว ตอนแรกว่าจะปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้ก็ กินไม่ได้ ก็เลยหาอะไรที่มันปลูกกินได้ แล้วก็ มีไม้ประดับนิดๆหน่อยๆ เมื่อกี้เราก็ต้ม ล้างซาวน้ำทิ้งจนน้ำใสนะครับ ยังอยู่ที่มันไม่เปื่อยไม่ยุ่ยครับ มันสุกเร็วง่ายอยู่ มัน มันมือเสือตัวนี้นะครับเนี่ย อันนี้เตรียม กะทิเราไม่ได้ผ่าเองนะครับเนี่ย ซื้อเป็นกล่องมาเลย สองกล่อง ก็น้ำตาลสองกิโล น้ำตาลทราย สองกิโลนะครับ เมื่อกี้ก็ใส่เกลือไปแล้ว นิดนึง ไม่มีอะไรมาก นี่เลย รอเดือด เดือดแป๊บนึงสีสวยมาก สีม่วง อ่อนๆ ส่วนท็อปปิ้งนะครับ เราก็มีนี่เลย สาคู สาคูเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย สวยๆนะครับนี่ ไม่จะเป็นตากบนิดๆนะครับ เป็นท็อปปิ้งนะครับ ใส่ผสมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ น้ำตาล ครับใส่น้ำตาลใส่กระทงกะทินะครับ เกลือใส่ไปแล้ว นี่เลยนะครับ ไม่หรูหรานะครับ แต่เน้นคุณภาพ นิดหนึ่งก็ไม่เอาหวานมากนะครับ หวานพอดีพอดีนะครับ เพราะว่ากินหวานมากก็ไม่ดี มันมากก็ไม่ดี กินเสร็จก็ปุยปุยนะครับ ลงส้วมเหมือนเดิม อย่ามาจากดินหมดเลยนะครับเนี่ยต้นไม้ใบหญ้า เดี๋ยวก็กินไปก็ย่อยสลาย ปุยมุนอุยปุยเหมือนเดิมนะครับ แต่เราเน้นสะอาดหน่อยนะครับ อันนี้ดำข้างนอกไม่เป็นไรครับ มันเป็นเตาฟืนนะครับ เดี๋ยวเราไปเทลง กับภาชนะ เพราะว่าหม้อตัวนี้ใช้กับ ฟืนนะครับ ฟืนหลังบ้านก็เยอะมากนะครับ กองใหญ่ ตอนนี้หมดแล้ว เป็นการเคลียร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะ เคลียร์พื้นที่หลังบ้านด้วยนะครับให้มันโล่ง เดี๋ยวมาทำของหวานกันต่อเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ตักชิ้นมา ชิ้นมันนะครับมามา สับดูนะครับเนี่ยใช้ช้อนใช้ทัพพีใช้อะไรสับดูครับว่ามันเนื้อพอดีไหมครับเนี่ยกำลังร้อนๆเลยนะครับเนี่ย จะได้ไม่ต้องให้มันเละนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำตาลลงนะครับลงกะทิ นี่ครับก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเลยนะครับเนี่ย ถ้ามีฟองก็ตักออกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มไปอีกหนึ่งถุงนะครับเผื่อใครไม่ชอบหวานน้อยหวานมากก็เติมเอานะครับ แต่เราเอาพอดีพอดีนะครับ อันนี้ยังคนได้นะครับเพราะว่ามันยังเนื้อยังตึงยังแข็งอยู่แต่ถ้าเราต้มนานอ่ะมันจะมันจะเปื่อยเละนะครับเป็นชิ้น อันนี้เป็นชิ้นม่วงๆอ่อนๆ เค็มๆนิดๆหน่อยๆคนขาว เนื้อกำลังเหนียวเหนียวสวยๆเลยครับเนี่ย ถ้า ให้มันเปื่อยยุ่ยมากนะครับมันมันจะเละ คนก็ไม่ได้อันนี้ช่วงนี้กำลังคนได้เพิ่มให้น้ำตาลมันติดก้นหม้อนะครับเนี่ย แค่นี้ก็ละลายละ อ่าเติมกะทิกล่องใหญ่ดูครับสีสัน ว้าว สวยงามนะครับสีสันภายใน ภายนอกดำช่างมันครับดำช่างมัน ขอข้างในสะอาดสวยงาม หอมหวานอร่อย น่าทานน่าทาน ทำแบบบ้านๆนะครับ
เป็นแต่องค์
อ่าเมื่อกี้ก็หวานอร่อยนะครับมัน นี่เพิ่มไปอีกหนึ่งกล่องนะครับนี่ทำแจกทำ อันนี้เราไม่ได้ทำขายนะครับทำ แจกให้พี่น้องได้กินได้ทานนะครับเนี่ย ก็ทำให้มัน จัดหนักไปเลยนะครับเนี่ยหม้อเต็มหม้อเลยนะครับหม้อเบอร์สามสิบสองครับเต็ม แต่ไม่ล้นนะครับเนี่ยถ้างั้นมันมันจะล้น เดี๋ยวมีสกูเป็นท็อปปิ้งใส่ไปอีกนี่ดูสีสันนะครับม่วงสวย ม่วงอ่อนนะครับแล้วก็ เนื้อก็จะหนึบหนับนะครับเนี่ย แล้วก็ไม่เละนะครับไม่ทำให้เละ จะทำให้จับก้อนแล้วก็เคี้ยวแบบหนึบหนับหนึบหนับนะครับ หวานมันอร่อยเคี้ยวง่ายทานง่ายเด็กผู้ใหญ่ทานได้หมดเลยคนแก่คนชรานะครับเนี่ยดีต่อสุขภาพ อันนี้เราใช้ ไม่กี่หัวนะครับเนี่ย มันทำได้เยอะมากนะครับเนี่ย เลี้ยงคนได้นะครับเยอะเลย อ่านี่เรามีท็อปปิ้งเป็นสาคูไปด้วยนะครับนี่เติมเข้าไปนะครับ เพิ่ม ความอร่อย เป็นขนมหวานแบบไทยๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะท็อปปิ้ง สาคูผสมไปนะครับเนี่ยอืม สาคูก็ต้องทำให้ดีนะครับเนี่ยทำไม่ดีจะเป็นเนื้อจับก้อนเป็นแป้งไม่ได้เลยนะครับ ต้อง ทำให้เป็นเลยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นตากบก็จะ อันนี้ก็พอดี นะครับใสพอดีแล้วก็ไม่จับตัวเป็นแป้งเป็นก้อนนะครับเนี่ย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวยกลงครับ
เลยอ่ะพอละ
โอ้เต็มหม้อเลยนะครับเนี่ย
หน้าที่ปรีชายกเดี๋ยวแม่ไปป่วย แค่นี้แหละพอ
อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวยกลงนะครับ เพราะว่าสาคูมันสุกแล้วโอ้เต็มหม้อบึ๊บเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำขายนะครับทำ แจกจ่าย ให้คนได้ทานนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมทำไปทำมาล้นหม้อเลยครับหม้อใหญ่ๆครับล้นเลย อุ้ยหอม น่าทานมากเลยสีสัน นี่มัน ออกเป็นมันม่วงอ่อนๆมีเข้มมีอ่อนปะปนกันไปนะครับขาวๆ โอ้หอมมากน่าทานจริงๆเดี๋ยวพัก แป๊บหนึ่งพักให้มันหายร้อนแล้วก็จะได้ทานแบบ อร่อยๆนะ
ใครยังไม่ใครได้ยังไม่ได้ของหวานมาตรงนี้มาเลย
ทำเองแหละ
โอ้ ยอดเลย
ทำเอง
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น
อืม เอาหมดแล้วหมดเลย